สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาหดผักกันเนาะจ้ะ มื้อนี้อากาศร้อน ก็เลยต้องมารดน้ำผัก เพื่อที่จะให้มันเย็น ผักไฮโดรโปนิกส์จะมักอากาศเย็นๆเด้อค่ะ เราต้องพ่นน้ำ ถ้าพ่นได้ในช่วงกลางวันยิ่งดีเนาะค่ะ มันจะได้เย็นๆ อันนี้คือพวกนี้พร้อมเก็บแล้วค่ะ แต่ว่ามันหั้นบ่งาม บ่ได้ไปขาย สิเฮ็ดสลัดโรล อันนี้น่าจะสลัดโรลได้ค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดสลัดโรลไปสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ อ่า อันนี้ก็คือฝากความรู้ไว้เนาะจ้ะ เราต้องรดน้ำ เพราะว่ามื้อนี้อากาศมันร้อนแดด เดี๋ยวมันสิบ่งามเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจผู้ใดอยากสอบถามความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ สอบถามมาได้เด้อเด้อจ้า